ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ นี่ก็กลับมาเจอกับผมอย่างเช่นเคยนะกับรายการบอลทบครบได้นะครับ by เซียนตุ่นน้อยนั่นเองนะครับก็เป็นรายการวิเคราะห์ฟุตบอลในแต่ละวันนะว่ามีคู่ไหนเนี่ยที่น่าสนใจน่าลงทุนกันบ้างนะยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยจะมีฟุตบอลคู่ไหนที่น่าสนใจกันบ้างนะต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันเสาร์นะ ฟุตบอลค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็ถ้าอยากพูดคุยเรื่องฟุตบอลนะฝากไว้ด้วยและ add ไลน์เข้ามาได้นะครับผมมีกลุ่มพูดคุยหรือว่าจะพูดคุยกับผมส่วนตัวก็ได้นะในไลน์แอด ก็มีพี่เฟิร์สนะเมื่อก่อนพี่เฟิร์สเนี่ยเข้าพูดคุยกันอยู่ไงก็ขอขอบคุณด้วยแล้วก็แจ้งข่าวสารไปด้วยนะครับ วันนี้ก็มีมาฝาก2คู่นะครับผมแล้วก็ VIP นี่ก็ตามไปพูดคุยกันได้นะแต่ส่วนมากไม่หลุดไปถึงไม้3หรอก 1-2 นี่ก็นอนเร็วแล้วนะ คู่แรกก็วันนี้เป็นฟุตบอลฟินแลนด์นะครับทำการแข่งขันกันในเวลา 19 นาฬิกาของบ้านเรานะวันนี้เปิดกันไวๆหน่อย เป็นการพบกันระหว่าง FC Jazz นะครับเจอกับ East West 2ไอ้2เจอไอ้ Jazz นะ เจ้าบ้านเนี่ยอยู่อันดับที่3ในตารางคะแนนส่วนทีมเยือนนะพวกเขาอยู่อันดับที่10นะครับผม Head to Head ที่เจอกันมาเนี่ยเอาจริงไหมต้องบอกว่า East West 2เนี่ยทำได้ดีกว่า FC Jazz เลยนะ FC Jazz นี่เพิ่งมาชนะนัดล่าสุดเท่านั้นเองนะครับผมดูแล้วค่อนข้างขี่กว่าอยู่พอสมควรเลยนะแต่ดูฟอร์มของ FC 2ไม่ใช่สิ FC Jazz ปีนี้เนี่ยมาค่อนข้างดีนะก็เลยขออยู่ที่ FC Jazz แล้วกันนะครับผมคู่นี้ไม้แรกของเราลุ้นใน Jazz กันไปนะ ส่วนไม้ที่2นะครับก็เป็นฟุตบอลบราซิเลียนซีรีส์ C นะทำการแข่งขันกันในเวลา 21 นาฬิกานะก็คือไปกันอย่างต่อเนื่อง วันนี้ฟุตบอลเยอะนะครับผมเป็นการพบกันระหว่างออสเตรีย SP เจอกับ EC South So JRS นะครับผมก็มาดูที่ฟอร์มนะฟอร์มเนี่ยทีมเยือนนะครับผมอยู่อันดับที่10มี7คะแนนส่วนเจ้าบ้านเนี่ยอยู่อันดับที่8มี19คะแนนนะ ที่8กับที่10เนี่ย ต่างกันคะแนนเยอะมากเลยนะครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับผมก็ต้องบอกว่าเจ้าบ้านเนี่ยออสเตรีย SP ไม่ชนะใครมา5นัดรวดแล้วนะครับผมแล้วก็ฟอร์มการเล่นที่เจอกันมา Head to Head เนี่ย ก็เป็นทีมเยือนนะครับผม EC South Jose RS นะทำได้ดีกว่านะครับก็เลยขอมองไปที่ทีมเยือนนะวันนี้ EC South Jose RS จะบุกมาเอาชนะออสเตรีย SP ไปได้นะนี่ก็เป็น2ไม้ประจำวันนี้ที่มาฝากไว้นะครับส่วนไม้ที่3เนี่ยถ้าจะไม่ให้มันหลุดเนี่ยทักเข้ามาคุยกับผมนะเดี๋ยวไปดูให้อีกทีนึงว่าเป็นคู่ไหนนะครับผมหรือถ้าอยากได้ทัศนะคู่อื่นยังไงเนี่ยมีอะไรก็เข้ามาคุยกันนะช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยว่างทำคลิปนะไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามาติดตามก็ ไว้เจอกันใหม่นะครับผมวันจันทร์นะประมาณนี้แล้วกันสวัสดีครับ บ๊ายบาย